ไอ้ประยุทธ์ เจ็ดปีแล้วนะเว้ย มึงบริหารยังไงวะ ตอนนี้ทุกสิบนาทีมีคนตายไปแล้วหนึ่งคนต่อสิบนาทีนะเว้ย แล้วมึงพูดได้ยังไงว่ามึงยังไม่ออก มึงบอกว่ามึงเป็นกระโถนยิ่งทุบยิ่งอร่อย แต่กูอยากให้มึงเป็นแค่กระโถนน่ะ กูจะอ้วกความจริงที่มีอยู่ใส่หน้ามึงอะ ให้มึงความจริงของประชาชนแล้วมึงก็ลาออกไปซะไอ้เหี้ย
ประยุทธ์ ถ้ามึงบอกว่ามึงเป็นกระท้อนไหนลองมาให้ตีนกูทุบสักทีสองทีสิวะ บอกว่ากระทรวงศึกษานักเรียนเรียนออกมาใช้ความรุนแรง อยากบอกว่าเขาไม่ใช้ความรุนแรงทำลายชาติแต่เขาจะใช้ส้นตีนใช้ความรุนแรงย่ำหน้ามึง บอกว่าเราใช้ความรุนแรง แล้วกองทัพบกใช้ปืนยิงประชาชนมันไม่เรียกว่าความรุนแรงเลยสัตว์ กล่าวหาด้วยวาจาสุดท้ายแล้วนายกแม่งก็โกหกตอแหลกลับก้อนอยู่นั่นแหละควายสัตว์เลย
พี่ตำรวจคะ พี่ตำรวจมีเกียรติมากเหรอคะ ถึงไม่กล้าที่จะลดตัวลงคุยกับประชาชน ศักดิ์ศรีของคนมันอยู่ที่ความเป็นคน ไม่ใช่ดาวบนฟ้า คนอื่นเขาก็ไม่ดีเหมือนพี่ละค่ะแต่เขาไม่แสดงตัวขอโทษ กู ออกไปไอ้สัตว์รัฐบาลส้นตีน
ราษฎรเลย ฟาวิพิลเวียพวกกูอยู่ไหน วัคซีนดีๆเคยหามาบ้างไหมเฮียประยุทธ์ ขอถามหน่อยตอนนี้ที่กูอยู่ตรงนี้เนี่ย มึงแจ้งหนึ่งหนึ่งสองไปกี่คนแล้วไอ้สัตว์ เมื่อไหร่จะปล่อยเพื่อนกู เพื่อนกูนอนรออยู่ในคุก พวกมึงก็ยังจับเข้าไปจับเข้าไปจนเพื่อนกูติดโควิดแล้วมึงรู้บ้างไหม ถ้ามึงยังจัดการกันไม่ได้อยู่แบบเนี้ย รัฐบาลไม่ต้องมีลาออกแม่งยกเซตไปเลยเหี้ย ตอนนี้พวกเราที่มาอยู่ตรงนี้ ไม่มีใครไหวกันแล้วใช่ไหม ไม่มีใครไหวกับการบริหารงานห่วยๆของรัฐบาลเหี้ยนี้แล้วใช่ไหม ถ้าไม่ไหว ขอให้พวกเราแสดงพลังออกมาครับ ขอให้พวกเราออกมายืนอยู่ตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ออกมาทุกวันออกมาจนกว่าพวกเหี้ยนั้นแม่งจะออกไปขอบคุณครับ
คนนี้แต่โง่ รัฐบาลฆาตกร โง่ยิ่งกว่าควายเพิ่งเกิด เหี้ยยิ่งกว่าเหี้ย ใจเหี้ยสงสารเหี้ย ไอ้หน้าหนา บอกเป็นกระท้อนโถไอสัตว์เป็นปูซีเมนต์เถยควาย อุ้ยด่าควายสงสารควายจังเลย ไอ้รัฐบาลโง่ รัฐบาลรู้ตูด ถ้าผมพูดอะไรไปทุกคนพูดว่าปูดนะครับรัฐบาล ประวุประยุทธ์ ประวิตร อนุทิน ไอ้พวกทรราช สลิมสลิม ตำรวจ ทหารไอ้พวกรับใช้เผด็จการ ไอ้โง่
อยู่เจ็ดปีแล้วนะยึดอำนาจไม่คืนสักทีสวสองร้อยห้าสิบกูก็ไม่ได้เลือกมา รัฐธรรมนูญก็เขียนให้แต่พวกตัวเอง ควยอะไรประยุทธ์ขอบคุณค่ะ
เป็นกุ้งอยู่ในคุกไม่ได้รับการรักษาโดยโรงพยาบาล ภูมิใจหลายสัตว์กินกันเด็กอ่ะ บริหารให้เป็นออกไป ให้คนรุ่นใหม่บริหาร แต่ก็ไม่ออกเดี๋ยวพวกกูและประชาชนจะเอาตีนเตะก้นมึงออกเอง โอ้ยโต
ตาย รัฐบาลล้มเหลวประชาชนล้มตาย ถามหน่อยพวกมึงมีเหี้ยอะไรดีกันบ้างครับ นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะกับพ่อ เห็นอ่ารูปในเฟซ นั่งกินข้าวที่ร้านกินข้าวได้เหรอครับ มันแดกไม่ได้ไปนั่งหาพ่อเหรอ หันก็บอกปืนเข้าหาประชาชนมึงคิดว่ามึงแท้ไอ้สัส มองหน้ากู ว่าว่ามาไอ้สัส กูต้องการพวกมึง เหี้ย
วันนี้นะครับ ราษฎรเรามารวมตัวนะครับผมเพื่อขับไล่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผมอยากจะบอกรัฐบาลประเทศเรานี่แปลกนะครับเอาหนูมาเป็นรัฐมนตรีเอาควายมาเป็นนายก ช่วงนี้เขามีแคมเปญพูดหยุดโกงพูดหยุดโกงพอพวกกูมาพูดมึงก็หยุดกู แต่วันนี้ฟังเอาไว พวกมึงหยุดกูไม่ได้ต่อไป พวกมึงจับกูได้แต่พวกมึงจับอุดมการณ์กูไม่ได้พวกมึงขังกูได้แต่ขังอุดมการณ์กูไม่ได้ พวกมึงฆ่ากูก็ได้แต่ฆ่าอุดมการณ์กูไม่ได้ นายกบอกนะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะพ่อมึงอะ ประชาชนไม่มีแดกแล้วนะจ๊ะ ประชาชนตายห่ากันหมดแล้วนะจ๊ะ รัฐบาลฆาตกร รัฐบาลทรราช ตำรวจทหาร ก็แค่ลูกหมาของรัฐบาลที่รางวัลของท่านนั้นขอให้ท่านซื่อสัตย์ต่อไปท่านได้แน่นอนเพชรดีกี้ กินน้ำเชื่อมกินแล้วดีกินแล้วเลียตีนเจ้านาย ขอบคุณครับ
ไหนมึงบอกว่าโควิดแค่หวัดกระจอกกระจอก ตอนนี้ประชาชนไม่มีแดกมาสองปีสามปีแล้วคนที่กระจอกอะคือมึง ไหนมึงบอกว่ากันยาสิงหานี้วัคซีนที่ผลิตโดยประเทศไทยเต็มแขนแล้ว แล้วมึงสั่งซิโนแวคมาหาแม่มึงเหรอ เยอะมากก็กรอกปากมึงเข้าไปนะ แล้วก็เลิกนะคะสูตรผสมวัคซีนไม่ใช่ค็อกเทลอีเหี้ย คนตายไปข้างถนนกี่คนเขาเป็นคนเขาไม่ใช่แค่จำนวนนับ มึงอย่าไร้ค่ามึงอย่ามาด้อยค่าชีวิตประชาชนในประเทศ มึงทำไม่ได้มึงออกไปไม่มีใครเขาสาปส่งมึงจนทุกวันนี้หรอกเลิกบีบน้ำตาเลิกขอความเห็นใจเลิกขอโอกาสทุกวันนี้พวกกูก็ไม่มีโอกาสเหมือนกันแล้วค่ะ ที่ทุกคนออกมาที่พวกกูออกมากูมีอย่างเดียวที่จะเสียคือชีวิตค่ะตอนนี้ ออกมาเรียกร้องรัฐสวัสดิการโดนยิงออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยโดนจับ ประเทศเหี้ยอะไรเนี่ย รัฐบาลส้นตีน คนเชียร์ก็ส้นตีน ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ทุกคนพูดไปหมดแล้วอ่ะเราขอพูดเรื่องของเราล้วนๆเลยเนาะ ก็ เรานะคะเคยเรียนในระบบค่ะ ตอนนี้เราหลุดจากระบบการศึกษามาเป็นเวลาสองปีแล้ว โดยทาง โดยทางวิทยาลัยนะคะ ยื่นคำขาดกับเราตอนที่เรากำลังจะลาออก ก็คือว่า ถ้าอยากทำให้โรงเรียนเสียชื่อเสียง คุณก็เขียนใบลาออกไป เรารู้สึกแบบเฮ้ยอะไรวะ เราก็แค่ออกมาเรียกร้องสิทธิของเรา เรากลับโดนให้เขียนใบลาออก แล้วเขายื่นมาอีกข้อหนึ่งค่ะว่า ถ้าไม่ ถ้าไม่เขียนใบลาออก ก็จงทน ทำในสิ่งที่เรา ไม่ได้รักต่อไป วิทยาลัยแห่งนี้นะคะ เราเมื่อก่อนเราเคยรักมาก เพราะมันทำให้เรารู้จักเพื่อน รู้จักหลายๆคน แต่ตอนนี้เรารู้สึกเกลียดมากเลยค่ะ และเรารู้สึกขยะแขยงมาก แล้ว แล้วอย่างวันนี้นะคะ รุ่นน้องทักมาหาเราบอกว่าที่รัฐบาลจะให้นักเรียนคนละ สองพัน ที่เป็นชดเชยค่าเทอมอะค่ะ ตอนนี้น้องไม่ได้นะคะ เพราะโรงเรียนเขาจะหัก เพราะน้องจ่ายค่าเทอมไม่ครบค่ะ เขาบอกว่า ถ้าจ่ายค่าเทอมไม่ครบ หรือจ่ายไม่ถึงครึ่ง จะไม่ได้เงินเยียวยาตรงนี้ สองพัน บาท เราก็เลยทักไปหาอาจารย์ แต่ตอนนี้อาจารย์ยังไม่ตอบเลยค่ะ อาจารย์เคยเป็นที่รักของหนูมากๆเลยค่ะ เพราะอาจารย์ เป็นคนที่ให้ทุน เป็นคนที่เคยคุยกับผอ.ให้ เคยทำทุกอย่างให้ค่ะ แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นว่าอาจารย์คนนี้กลายเป็นสลิ่มดีๆนี่เองค่ะ ตอนนี้ประกาศชื่อไม่ได้นะคะ เดี๋ยว แต่ว่าตอนนี้พวกหนูกำลังทำเอกสารยื่นกระทรวงศึกษาอยู่ค่ะ ก็ วันนี้หนูไม่ได้อยากจะมา พูดเยอะเนาะ ขออยู่สองอย่างค่ะ หนูขอมาทวงหมูกระทะของหนูคืน สอง กูขอคืนสอบของกูคืน
สวัสดีค่ะ ก็อยากจะบอกประยุทธ์นะคะว่า กูอยากทำงาน กูอยากทำมาหากิน มึงเอาวัคซีนดีๆมาสักทีได้ไหม ปิดกิจการกูมาปีกว่าแล้ว กูต้องการทำงานกูมีศักดิ์ศรีที่ทำงานเองได้ ไม่ต้องมาเอานโยบายชิงเป็ดอย่างนี้ กูไม่โกงกินแบบพวกมึง มึงอยู่มึงโกงกินแล้วมีความสุขบน อะไรอะวัคซีนอะ วัคซีนดีๆอะหามาได้แต่มึงไม่หามา กะ การแก้ปัญหาคือเอาวัคซีนดีๆมา ไม่ใช่ปิดนู่นปิดนั่นปิดนี่และเคอร์ฟิวนโยบายของมึงทำให้ประชาชนตกงาน กูไม่ใช่ขอทานกูต้องการทำงานประชาชนต้องการทำงานเข้าใจไหม ที่มึงเอาวัคซีนห่วยแตกวัคซีนชั้นต่ำมา มันมีอะไรซ่อนเร้นหรือเปล่า มึงหากินบนซากศพของประชาชนหรือเปล่า รัฐล้มเหลวประชาชนล้มตาย ไอ้คนชั่วหน้าด้านนั่งอยู่มีความสุขบนกองศพของประชาชน ตั้งแต่กูเกิดมากูไม่เคยเห็นใครเลวเท่ามึงเลยไอ้เหี้ยตู่ไอ้ประยุทธ์ไอ้สัตว์นรก
โอเค ไอ้จันโอชาตระกูลประเสริฐ มึงออกได้แล้วไอ้เหี้ยอย่าทำตัวเป็นขี้ดื้อน้ำ ไม่ใครอยากมึงอยู่พวกกูไม่รอมึงแล้ว ตอนนี้มีคนเดียวที่เขารอมึง อีเต้เขารอมึงอยู่ไอ้ควาย มาซ้ายมาเดียวไปต่อยใครกูดูดิ ไอ้เหี้ยไปต่อยกูดูเลย ฝากด้วยครับขอบคุณครับ
จะมาพูดถึง มีใครจำได้ไหมที่ผมเคยเล่าว่าเพื่อนเป็นสลิ่ม ตอนนี้เพื่อนผม ตอนนี้ผมกลับบ้านไปหลังจากวันนั้น เพื่อนได้เห็นวิดีโอที่มีคนถ่ายนะครับใน TikTok นะครับก็ ก็ทักมานะครับ บอกว่า มึงด่ากูใช่ไหม ผมก็เลยบอกว่าไม่ได้ด่ากูแค่ประจาน แล้วถ้ามึงยังดูอยู่นะ ถ้ามึงได้เห็นอีกกูจะพูดเลยนะ มึงสบายเป็นวันๆน่ะกูเห็นแม่งแดกแต่ของดีๆกูแม่งแดกข้าวคลุกน้ำปลาไอ้เหี้ย เงินแทบจะไม่มี แต่ดูมึงดิเงินพ่อแม่ทั้งนั้นเลยฮะ แล้วผมก็ตอบกลับไปว่า ถ้ากูด่ามึงไม่ได้มึงก็หุบปากแล้วนอนเกาไข่เปิดเนชั่นดู จากนั้น มันก็บอกว่า มึงสิอีสัตว์ผมก็เลยบอกไปว่า อย่างโง่อีควาย จากนั้นมันก็ บล็อกไปเลยครับ ผมก็เลยอยากฝากบอกเพื่อนที่เป็นสลิม เบิกตาดูได้แล้ว เบิกตาดูทุกคนที่เขาลำบาก คนที่เขาไม่มีเงินจะกินอยู่แล้วอ่ะมึงนอนสบายนอนเกาไข่เป็นวันๆ เลิกคบไปซะไอ้เหี้ยสลิม ไปทำกะทิแดงเองไอ้เหี้ย มาสิแม่มึงเลย
ศักดิ์ศรีของคนมันอยู่ที่ความเป็นคน ไม่ใช่ดาวบนฟ้า
ไอ้เหี้ย